คุณเชื่อไหมว่ามีนักวิทยาศาสตร์บางคนทำการทดลองบ้าๆบอๆจนคนอื่นคิดว่าเป็นคนบ้า แต่กลับไปเปลี่ยนโลกของเราทั้งใบได้ วันนี้เราจะไปดูกัน 5 การทดลองแปลกๆ ที่ดูเหมือนไร้สาระ แต่กลับไปสร้างปฏิวัติให้กับวิทยาศาสตร์แบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน อันดับที่ 5 การกินเชื้อโรคแปลกๆ เพื่อโลก ปี 1985 หมอออสเตรเลียชื่อ Barry Marshall ทำสิ่งที่คนอื่นคิดว่าบ้า เขากินเชื้อแบคทีเรียแปลกๆ ชื่อ Helicobacter pylori ที่เพิ่งค้นพบเพื่อพิสูจน์ว่ามันทำให้เป็นแผลในกระเพาะได้จริง ในปี 1985 มาเชลแสดงให้เห็นโดยการทดลองกับตัวเองว่าแบคทีเรียชนิดนี้ที่ปัจจุบันเรียกว่า Helicobacter pylori สามารถทำให้เกิดโรคกระเพาะอักเสบเฉียบพลันได้ ก่อนหน้านี้หมอทั่วโลกเชื่อว่าแผลในกระเพาะเกิดจากความเครียดกับอาหารจัดๆเท่านั้น ผลลัพธ์ มาเชลเป็นกระเพาะอักเสบจริง ๆ แล้วรักษาตัวเองด้วยยาปฏิชีวนะ การค้นพบนี้เปลี่ยนการรักษาแผลกระเพาะทั่วโลก และทำให้มาเชลกับโรบินวอร์เรนได้รับรางวัลโนเบลสาขาการแพทย์ คุณกล้าไหม กินเชื้อโรคเพื่อพิสูจน์ทฤษฎีของตัวเอง อันดับที่ 4 การเก็บสารกัมมันตรังสีใส่กระเป๋า ราวปี 1902 Marie Curie นักวิทยาศาสตร์หญิงคนแรกที่ได้โนเบล ทำสิ่งที่ฟังแล้วน่ากลัวมาก เธอเก็บหลอดแก้วที่มีเรเดียม หรือสารกัมมันตรังสีไว้ในกระเป๋าเสื้อ เพราะชอบเห็นมันเรืองแสงสีเขียวในที่มืด คูรีไม่รู้เลยว่าการได้รับรังสีมากเกินไปจะอันตรายถึงชีวิต ถ้าจับเรเดียมได้มือเปล่า ใส่ไว้ในโต๊ะทำงาน และแม้กระทั่งนำกลับบ้าน การค้นพบเรเดียมมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันทำให้เกิดการทบทวนพื้นฐานของฟิสิกส์ และนำไปสู่การค้นพบโครงสร้างของอะตอม แม้ว่าคูรีจะเสียชีวิตเพราะมะเร็งที่เกิดจากรังสี แต่งานของเธอเป็นจุดเริ่มต้นของการรักษามะเร็งด้วยรังสี และฟิสิกส์นิวเคลียร์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ใครจะคิดว่าการเล่นกับแสงเขียวปริศนาจะไปเปิดยุคใหม่ของการแพทย์ อันดับที่ 3 การฉีดน้ำลายตัวเองเข้าตา ปี 1929 Alexander Fleming กำลังศึกษาเกี่ยวกับเชื้อโรค เขาได้ทำการทดลองแปลกๆ โดยการหยดน้ำลาย น้ำมูก และน้ำตาของตัวเอง รวมทั้งของเพื่อนๆ ลงในจานเพาะเชื้อ ฟังดูขยะแขยงมาก แต่ผลลัพธ์ทำให้เขาค้นพบไลโซไซม์ เอนไซม์ที่สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ การค้นพบนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนายาปฏิชีวนะ และทำให้เขาได้รับรางวัลโนเบล ปัจจุบันไลโซไซม์ถูกใช้ในอุตสาหกรรมอาหาร ยา และเครื่องสำอาง ใครจะคิดว่าการเล่นกับน้ำลายจะไปช่วยชีวิตคนได้หลายล้าน อันดับที่ 2 การเลี้ยงหนูในสวรรค์ปลอม ปี 1968 จอห์นบีแคลฮูน สร้างสิ่งที่เขาเรียกว่า Universe 25 โดยการสร้างสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบสำหรับหนู มีอาหารไม่จำกัด ไม่มีภัยธรรมชาติ พื้นที่เพียงพอ แต่ผลลัพธ์กลับน่าสยดสยอง ชุมชนหนูเริ่มแตกสลาย หนูเกิดพฤติกรรมก้าวร้าว ไม่สนใจลูก หยุดผสมพันธุ์ แล้วสุดท้ายก็สูญพันธุ์ การทดลองนี้เปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับความหนาแน่นของประชากร และผลกระทบต่อสังคม นี่คือจุดเริ่มต้นของการศึกษาสังคมวิทยา และจิตวิทยาสังคมในยุคใหม่ ที่เตือนเราว่าความสมบูรณ์แบบเกินไปอาจจะไม่ใช่คำตอบ คุณคิดว่าสังคมมนุษย์เราจะเป็นแบบนี้ได้ไหม อันดับที่ 1 การติดไวรัสบนสุนัขผ่าตัด ปี 1940 Vladimir Demikhov ศัลยแพทย์โซเวียตทำการทดลองที่ช็อกโลก เขาตัดหัวสุนัขตัวหนึ่งมาต่อกับลำคอของสุนัขอีกตัวหนึ่ง สุนัขสองหัวนี้มีชีวิตอยู่ได้ถึง 29 วัน แม้จะฟังดูน่ากลัว แต่การทดลองนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะสมัยใหม่ เดมิคอฟได้พัฒนาเทคนิคการเย็บเส้นเลือด การป้องกันการปฏิเสธอวัยวะ และเทคนิคการผ่าตัดที่ซับซ้อน ผลงานของเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคริสเตียนเบอร์นาร์ดผู้ทำการปลูกถ่ายหัวใจมนุษย์ครั้งแรกในโลก ปัจจุบันการปลูกถ่ายอวัยวะช่วยชีวิตคนนับแสน การทดลองที่ดูโหดร้ายนี้กลับเปิดทางให้คนนับพันได้มีชีวิตใหม่หรือเปล่า นี่แหละค่ะ คือ 5 การทดลองแปลกๆ สิ่งที่เรียนรู้ได้ก็คือ บางทีสิ่งที่ดูบ้าๆบอๆกลับเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ นักวิทยาศาสตร์เหล่านี้กล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่คนอื่นคิดว่าเป็นไปไม่ได้ แล้วคุณล่ะคะ คิดว่าปัจจุบันยังมีการทดลองแปลกๆ ที่กำลังจะเปลี่ยนโลกอีกไหม มาคุยกันในคอมเมนต์เลย ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ